สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราได้สัญจรมาที่โคราชนะฮะยังอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ผมได้รับความเมตตาจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะท่านเป็นพระหนุ่มนะครับแต่ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาเยอะเลยท่านเก่งเรื่องการนะเขียนอักขระยันต์การลงนะ แล้วก็นะในเรื่องของการนะการสักนี่ท่านรู้เพราะท่านเคยนะสักมาอะไรมานะครับรายละเอียดเนี่ยนะน่าสนใจทีเดียวแล้วชื่อท่านนะชื่อท่านน่าสนใจนะฮะครูบาเสือ พระมหาพีรศักดิ์ปรกโม ท่านเป็นพระอยู่ที่วัดโนนหมันอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา นะท่านเป็นนะเป็นพระภายในวัดแห่งนี้แต่ไม่ใช่เจ้าวาดนะครับนะแต่มีเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านอักขระยันต์เป็นพิเศษ แล้วบอกตรงๆนะครับตัวผมเองผมก็ชอบเรื่องอักขระยันต์แต่ผมไม่ได้ลงลึกนะฮะแต่ผมนะพยายามดูและศึกษาด้วยความชื่นชอบนะเจอพระเกจิอาจารย์ที่ไหนขณะพระคณาจารย์รูปไหนที่เก่งเรื่องอักขระยันต์เราก็จะสอบถาม นะ ให้กับแฟนรายการด้วยเอาละฮะนะผมอยู่กับนะ ครูบาเสือนะกราบนมัสการครับพระอาจารย์
สาธุเจริญพร
ครับพระอาจารย์วันนี้นะผมได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เดี๋ยวเราคุยกันหลากหลายเรื่องราวนะพระอาจารย์นะก็เอาตั้งแต่ประวัติพระอาจารย์มาก่อนแล้วกันพระอาจารย์เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนโคราชเนี่ยโยม
อ๋อเป็นคนโคราชนะ ครอบครัวทางบ้านพระอาจารย์ตอนที่พระอาจารย์เด็กๆครอบครัวทำอะไรครับพระอาจารย์
ตอนนั้นก็ ตาท่านก็เป็นครูเสน่ห์ครูหมอผี
อ๋อ อ่าฮะ
อาจารย์ก็เลยตั้งแต่เด็กน้อยก็ มันผูกฝังตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะ
อ่าฮะ
ตาท่านก็ เราก็อยากเรียนเราก็แบบครูพักรักจำ
ครับ
พอจำไปจำมาที่มันร้อนเกิดร้อนวิชาก็เลยท่านเอาไอ้นายนี่มันไป ลอยท่องคาถาตาตอนไหนยังไง
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้เราแกกับท่านก็ มาให้มายกขันครู
อ๋อ
ร่ำเรียนวิชากับท่าน
อ๋อ
โดยตรงเพราะว่าไม่มีใครสืบทอดจากท่านแล้ว
อ๋อท่านเก่งด้านไหนอะฮะ
ด้านเสน่ห์หมอผี
อ๋อเสน่ห์หมอผีนะท่านมีวิชาด้านอักขระยันต์ด้วยเหรอ
มี
มี
ใช่
อ๋อแล้วพวกยาสมุนไพรอะไรเนี่ยมีไหมฮะ
ก็มีคือกัน
อ๋อ ก็ถ้าศึกษาเขาก็ต้องศึกษาครบอะนะ
ใช่ศึกษาครบเพราะเขาต้องเอามาผงพวกผสมพวกหมึกสักหมึกอะไรอย่างนี้
โอ้ตอนนั้นที่เราแอบมองแอบดูเนี่ย
อ่า
เราสนใจเรื่องไหน
สนใจพวกเกี่ยวกับสัก
เกี่ยวกับสัก
ใช่เพราะตาท่านก็สัก
อ๋อ
อยากรู้ว่าพวกอักขระอะไรอย่างนี้ตัวนี้อ่านว่าไงอะไรยังไงอ่า
เมื่อก่อนการสักก็ยังไม่ได้รับความสนใจเท่ากับเดี๋ยวนี้นะ
ยัง ใช่
เดี๋ยวนี้คนสนใจเรื่องการสักกันเยอะโดยเฉพาะชาวต่างประเทศก็สนใจเรื่องการสักแล้วก็มาสักกันเยอะมาก
ใช่ เยอะอยู่
นะพระอาจารย์เริ่มสนใจการสักก็ต้องสนใจเรื่องอักขระยันต์มาก่อน
ใช่สนใจอักขระก่อน
พระอาจารย์สนใจตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุ5 ปีเอ้ย11 12
11 12สนใจเรื่องอักขระยันต์แล้ว
ใช่ ใช่
โอ้โห นะแล้วพระอาจารย์เริ่มเขียนอักขระยันต์เนี่ยพระอาจารย์เริ่มเขียนตัวไหน
เขียนก็กอไก่ก่อนเลยเพราะว่าตาแกให้เขียนกอไก่ก่อนเลย
กอไก่นี่มันตัว
ตัวกอไก่เป็นตัวอักขระขอม
อักขระขอม
ใช่ตาท่านก็เขียนให้ดูก่อนว่าตัวนี้อ่านว่ายังไงยังไง
โอ
อ่า
้ คือเขียนนำแล้วก็อ่านให้ฟังด้วย
ใช่ ใช่
นะอักขระขอมเนี่ยมันเหมือนไทยไหมมีกี่ตัวอะไรยังไง
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
อ่าไม่เหมือน
อ่า อ๋อนะไม่เหมือนนะพระอาจารย์เริ่มเขียนกอไก่ก่อน
ใช่กอไก่ขอไข่อย่างเงี้ย
กอไก่ขอไข่
คล้ายๆเรียนอนุบาลใหม่
โอ้เรียนอนุบาลนะฝึกเขียนนะฝึกเขียนแล้วก็ตอนเขียนเนี่ยเราต้องท่องอะไร
อ่า ท่องท่อง
ต้องท่องด้วย
ใช่ท่อง
เหรอฮะ
คือเวลาการกึ่งอักขระ
อ่าฮะ
ไม่ให้โดนคัดโดนถอนอย่างเงี้ย
โอ้
ตาท่านก็บอกว่าตัวนี้ตัวนี้ท่องตัวนั้นตัวนี้แล้วก็ผูกมัดแล้วก็ ใส่กุญแจซะการเข้ากัดการเข้าถอน
โอ้มีใส่กุญแจด้วย
ใช่ต้องใส่กุญแจทุกบททุกตอน
อ๋อการใส่กุญแจใส่ยังไงพระอาจารย์
คือมันเป็นการท่องการใส่กุญแจเวลาเรามัดแล้วใส่กุญแจ
อือฮึ
มันการอะไรเนี่ยเข้าบ้าน
โอ้
เวลาออกจากบ้านเราก็ต้องล็อกกุญแจก่อน
โอ้นะโอ้บางคนไม่รู้นะ
อ่า ไม่รู้ไม่รู้
ว่าจะมีในลักษณะอย่างนี้
มี
โอ้นะใช้เวลานานไหม
โอ้มัน
ที่พระอาจารย์จะสามารถเขียนได้หมดทุกตัว
ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็จำได้แล้ว
เดือนหนึ่งจำได้แล้วเขียน
จำได้แล้ว ใช่
นะ
พอกลับมาจากโรงเรียนอาจารย์ก็เข้าหาตาแล้วตาก็หัดให้เขียนแล้ว
อ๋อฮะ โอ้
พอเขียนเสร็จก็นั่งสมาธิเข้ากรรมฐานก่อนเพราะมันต้องใช้คู่กันกับกรรมฐาน
เอาแล้วพระอาจารย์ไม่ได้เรียน ชั้นประถมชั้นมัธยมอะไรนี้พระอาจารย์ไม่ได้เรียนหรอ
เรียนเรียน
เรียนแต่พระอาจารย์ก็สนใจตรงนี้
เรียน ใช่สนใจตอนนี้
โอ้
พอทำการบ้านเสร็จก็มาเขียนอักขระหัดเขียนอักขระ
โอ้
ก็มาฝึกปรุงวิชากับตาต่อ
ฮะ อ๋อ
อ่า
ฮะฮะฮะโอ้นะฮะการเขียนอักขระยันต์แล้วพระอาจารย์เนี่ยพอสนใจเรื่องการเขียนอักขระยันต์พระอาจารย์ก็เริ่มสนใจเรื่องการสักยันต์
ใช่
พระอาจารย์ ไปสักยันต์ตัวเองก่อนหรือพระอาจารย์สักยันต์ให้คนอื่นก่อน
สักให้ตัวเองก่อน
สักให้ตัวเองสักตัวเองเลย
ใช่ สักตัวเองเลย
เอ้าแล้วมันสักได้เหรอพระอาจารย์
มันก็สักได้ก็เราสักกับขา
อ๋อสักกับขาก่อน
ใช่หัดสักกับขา
นะ สักกับขาก่อน
ใช่
นะสักตัวไหนลงไปบนที่ตัวเองก่อนนะ
ส่วนมากก็สักพวกงูก่อนพวกแบบอยู่ต่ำๆใช่เป็นสัตว์ก่อน
อ๋อเป็นสัตว์ก่อน นะสักสัตว์ก่อน
ใช่
นะพระอาจารย์ไม่ต้องพึ่งคนอื่นเลย
ไม่ต้องพึ่ง
สักเองเลย
สักเองนะ
นะสักเองแล้วก็ บริกรรมคาถาเองเหรอฮะ
<laughs> ใช่เสกเองทำเอง
ปลุกเสกเองทำเอง
ใช่
โอ้โห ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ได้เป็น
ส่วนใหญ่จะมีคนอื่นสักให้
ใช่
แต่พระอาจารย์สักเอง
สักเองเลย
โอ้ฮะเหมือนกับการลอง
ใช่ลอง
นะคือ
คือมันร้อนเราเรียนมาแล้วมันร้อนคือมันต้องหาบ่อนปลดปล่อย
โอ้นะเพราะว่า
คือเรารับแรงครูมาแล้วไง
จะ โอ้คือจะไปสักให้คนอื่นก่อนก็ไม่ได้
ไม่ได้
นะเพราะว่าไม่มีใครมาให้เราทดลอง
ใช่
พอไอ้เริ่มแรกเนี่ยเป็นการทดลอง
ทดลองตัวเราก่อนเลย
ตัวเราก่อนเลย
ใช่เพราะตาท่านยังไม่ปล่อยให้สักคนอื่น
โอ
เพราะว่าอยู่เริ่มต้นกำลังเริ่มหัดสัก
้ โอ้ฮะฮะฮะโอ้นะครับพระอาจารย์เริ่มนะเริ่มการสักแล้วเนี่ยนะในตัวพระอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วคงจะเป็นบางที่บางจุดที่พระอาจารย์จะสักได้แต่ว่าหลายๆจุดพระอาจารย์ก็ไม่ได้สักเองหรอก
ใช่ ไม่ได้สักเอง
ก็พระอาจารย์เริ่มสักยันในตัวเองตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุประมาณ12
12
ใช่พอจบจากป.6 เสร็จก็อาจารย์ก็ออกมาบวชให้ตาพอดีตาท่านเสียประมาณอาจารย์จบพอดี
โอ้มันเด็กไปไหมที่พระอาจารย์สักยันต์
ตอนนั้นก็สักน้ำมัน
สักน้ำมัน
ใช่สักน้ำมัน
โอ้สักน้ำมันไปสักกับอาจารย์อะไรอะฮะ
สักกับหลวงปู่คงวัดตะเคอ
หลวงพ่อคงวัดตะเคาะ
ใช่
โอ้ นะสักน้ำมัน
<laughs> สักน้ำมัน
เริ่มสักน้ำมันก่อนเลยคือ
ใช่
พูดง่ายๆว่าสนใจทางนี้แหละ
สนใจใช่ชอบคือชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้ชอบ โอ้
ที่แรกจะไปเอาน้ำมันหลวงปู่บอกไม่ต้อง
ฮะ
ละ นายกำลังเรียนอยู่
อ่าฮะ
สักน้ำมันเอาไปแทนก่อน
อ๋อก็สักน้ำมัน
ใช่
หลวงปู่สักอะไรให้ฮะ
สักข้าวยอด
เก้ายอด
ใช่
แต่เป็นน้ำมัน
ใช่เป็นยันครูของท่าน
ยันครูก่อน
ใช่
นะฮะก็พอได้สักมามีความรู้สึกยังไงฮะ
ก็ มันยังไงอ่ะ มันแคล้วคลาดนะ
อ๋อฮะ อ๋อ
แต่ก่อนก็เข้าโคราชบ่อย
อ๋อฮะ
คือจากเดินเดินอาจารย์ชอบเดินไม่ชอบขึ้นรถไง
อ๋อฮะ
เดินจากไอทีไปโดมอ
อ๋อฮะ
ตรงข้ามถนนมันจะรถมันจะวิ่งไปวิ่งมาฮะ
ครับ
เหลือนิดยิงมันจะชนอาจารย์แล้ว
อืม
เขาบอกเขาไม่เห็นว่างั้น
อ๋อฮะ
ทีนี้มันก็เฉียดนิดเดียว
อ๋อ อ๋อ
จะโดนแล้ว
ฮะ
อาจารย์ก็นึกถึงหลวงปู่ก่อนเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับคาดบุดหวิดไป
นะฮะ อ๋อนะฮะก็สักกับครูบาอาจารย์
ใช่
นะแล้วหลังจากสักแล้วเนี่ยพระอาจารย์ก็ได้เรียนการสักด้วย
ใช่เรียน
นะพอเรียนการสักพระอาจารย์เริ่มสักให้กับบุคคลทั่วไปตอนพระอาจารย์อายุเท่าไหร่
ตอนบวชเป็นเณรพอดีปีแรกเลย
บวชเป็นเณร
ใช่
พระอาจารย์ก็เริ่มสักแล้ว
ใช่
แล้วใครมาให้พระอาจารย์สัก
ก็ โยมแถวนี้แหละแถวโนนหมัน
อ๋อ เป็นการทดลองหรือว่าสักจริงเลยฮะ
สักจริงเลย
สักจริงเลยแล้วเขามั่นใจพระอาจารย์เหรอ
ใช่ เขาก็รู้จักตาอาจารย์อยู่
อ๋อ คือมีพื้นจากตา
ใช่ใช่เขา
เขาเลยมั่นใจ
ใช่
ว่าขนาดตาเนี่ยเก่ง
ใช่
หลานก็ต้องเก่ง
ใช่เพราะว่าอยู่รับใช้กับท่านอยู่ตลอด
อ๋อ อ๋อนะฮะพระ
ใครไปใครมาก็เห็นอาจารย์อยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อนะฮะก็ถือว่านะ ว่าตาเป็นจอมขมังเวท
ใช่
ประมาณนั้นหลานก็ต้องมีวิชา
ใช่ ใช่
โอ้นะฮะพระอาจารย์ก็เริ่ม พอเริ่มสักเนี่ย สักอะไรก่อนพระอาจารย์สักอะไรให้เขาก่อน
เขาเป็นยันครูก่อน
ยันครู
ใช่
อ่าฮะ สักลงด้านหลัง
ต้องลงด้านหลัง
ยันครู
ใช่
นะแล้วพวกสิงสาราสัตว์นะฮะ
สิงสารศาสตร์คือเราต้องเริ่มจากยันครูก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็วางแผนทีละขั้นว่าสัตว์ตรงไหนให้มันเป็นระเบียบ
อ๋อ
ให้มันดูสวยงาม
ครับอ๋อฮะฮะแล้ว การสักนะสักยันนะอักขระยันเนี่ยนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะพระอาจารย์เขียนได้อะไรได้แต่
ใช่
ถ้าเป็นรูปสัตว์ล่ะพระอาจารย์
สัตว์อาจารย์เขาวาดเอง
อาจารย์วาดเองด้วย
วาดเอง
อาจารย์มีศิลปะในการวาด
ไม่เคยเรียนคือมันอยู่ดีก็เป็นเองมัน
อยู่ดีๆก็เป็นเอง
ใช่หัดวาดหัดอะไรมันก็เป็นเองก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นพวกเสือพวกสิงสารสัตว์อย่างนี้เลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่
แสดงว่า
นี่ก็หัดวาดเอง
เหรอ
เนี่ย
แสดงว่าพระอาจารย์มี มันมาที่ไหนจินตนาการเหรอพระอาจารย์
ใช่จินตนาการเราคือเราเห็นตั้งแต่เด็กน้อยแล้วคือตาท่านสมัยคนแต่เก่าเขาจะเขียนไว้ก็ปักฝาผนังบ้านอะไรอย่างนี้
ครับ นะฮะ
อาจารย์ก็จำไว้
จำไว้
จำแล้วก็ถามว่าตัวนี้ลงว่ายังไงลงสูตรว่ายังไงอย่างนี้
โอ้ ฮะฮะสิงสาราสัตว์เนี่ยพระอาจารย์มันมีข้อกำหนดอยู่แล้ว
ใช่
ว่าใครสักได้ใครสักไม่ได้พระอาจารย์ดูจากตรงไหนว่าจะสักเสือให้กับคนนี้จะสักงูให้กับคนนี้หรือสักอะไร
ใช่ คือดูจากความศรัทธาเขาก่อน
ออกความศรัทธาเขาก่อน
ใช่ความตั้งมั่นของเขา
ว่าเขาอยากจะสักอะไร
ใช่
อ๋อฮะแล้วพระอาจารย์มีการดูไหมว่าเอ๊ะ ท่านสักอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ ต้องสักอย่างอื่นมีแนะนำอย่างนี้ไหมฮะ
มีอยู่ก็ต้องดูว่าเขาทำกิจการอะไร
กิจการอะไร
ใช่
โอ้
การค้าการขายก็ต้องสักตรงกับการค้าการขายของเขาก็ทำจากราชการนี้เราก็ต้องสักตามที่เขาทำอยู่
โอ้ โอ้ สมมุติเขาทำธุรกิจพระอาจารย์เขาบอกว่าไม่รู้จะสักอะไรพระอาจารย์แนะนำอะไรธุรกิจ
ก็เนี่ยนำพวกหนุนดวง
หนุนดวง
ใช่
คืออะไรอะฮะอะไร
สักเป็นยันหนุนดวงเรา
เอายันหนุนดวง
ใช่ พวกวาสนาอย่างเงี้ยเสริมดวงให้เขาหนุนให้สูงยิ่งขึ้น
อ๋ออันนั้นเป็นนักธุรกิจ
จะได้ ใช่จะได้
นะพ่อค้านักธุรกิจ
ใช่
เป็นยันหนุนดวง
ใช่
แต่ถ้าเขาบอกว่าพระอาจารย์ผมอยากได้เป็นสัตว์บ้าง พระอาจารย์จะแนะนำอะไรเขาอะ
ก็จะแนะนำว่าเป็นเสียหางด้วนสายปัญญาใช่
เสือหางด้วน โอ้เสือหางด้วนเหมาะยังไงกับนักธุรกิจฮะ
นักธุรกิจคือเสียหางด้วนเนี่ยจะคุมลูกน้องได้ลูกน้องจะเชื่อฟัง
โอ้
คือมันเสียเป็นมหาอำนาจอยู่แล้ว
โอ
ลูกน้อง้จะเกรงกลัว
อ่าฮะ
เวลาเราพูดอะไรลูกน้องจะเชื่อฟังเราจะอยู่ในโอวาทของเรา
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อ
ก็เสียหางด้วนมันดุอยู่แล้ว
อืม
คือเสือทุกตัวมันจะมีหางครบ
ครับ
จะหางจะยาว
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะดื้อ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยโดนตัดหางออก
อ๋อเสือหางด้วน
ใช่เขาเรียกเสือหางด้วน
อันนี้เป็นของครูบาอาจารย์หรือพระอาจารย์คิดขึ้นมาเอง
ไม่เป็นของครูบาอาจารย์เป็นของปู่ต้น
อ๋อ
เป็นคน คิดค้น
อ๋อ
คนแรกเลย
ครับอ่าฮะนะเป็นเสือหางด้วนที่พระอาจารย์สักเนี่ย
ใช่
โดยทั่วไป มีสัตว์อะไรบ้างที่พระอาจารย์เน้นแล้วสักอยู่
สักอยู่ตอนนี้ก็คือเสือหัวขาด
เสือหัวขาด
ใช่
นะเสือหางด้วน
ใช่เสือหางด้วนเสือหัวขาด
แล้วก็ อ่าฮะอย่างอื่น
สายของหลวงพ่อวิชิต
อ๋อฮะอย่างอื่นมี
อย่างอื่นก็มี
อย่างอื่นก็มีแต่ถ้าเป็นสิงสาราสัตว์ก็จะเป็นเสือ
ใช่เป็นเสือ
โอ้มิน่าล่ะนะ ครูบาเสือเนี่ยมาจา
ใช่ ตามชื่อเลย
กชื่อพระอาจารย์นะ
ใช่ชื่อ
พระอาจารย์ชื่อเสือเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วพระอาจารย์ก็สักเสือด้วย
สักเสือ
โอ้นะฮะก็เลยลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าครูบาเสือ
อาจารย์ ใช่
โอ้นะฮะนะพระอาจารย์พระอาจารย์บวชปีไหน
ปีถ้าประจุพระก็อยู่ประมาณปี58ใช่
58นะบวช
บว
นะบวชที่ไหนพระอาจารย์
ชที่นี่เลย
บวชวัดนี้เลย
ใช่นนมันนี่เลยใช่
นะวัดโนนหมันเนี่ยแหละ นะมีใครเป็นพระอุปัชฌาย์ฮะ
ก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็เจ้าวาดวัดนี้เลย
อ๋อเป็นอุปัชฌาย์
ใช่
นะพระอาจารย์สนใจทางนี้เนี่ยตั้งแต่คุณตานะเรื่องอักขระยันต์เรื่องหมอยาหมอผีอะไรพวกเนี้ยแสดงว่าตั้งแต่เล็กมาเนี่ยพระอาจารย์คงไม่สนใจเรื่องของ ทางโลก
ใช่ไม่สน <laughs> ยัง
เรื่องของการมีครอบครัว นะเรื่องของการใช้ชีวิต ทางโลกพระอาจารย์ไม่สนตรงนั้นนะ
ไม่สนไม่สน
ทำไมพระอาจารย์ถึงสนใจทางด้านนี้
คือเขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กน้อยเนาะคือเราก็ชอบด้วย
อ่าฮะ อ๋อ
เวลาผมพวกตาท่านลงของให้คนอื่น
ครับ
มันดูแบบ ศรัทธาดี
อ๋อ
มันโหดเวลาของเขาขึ้นเนาะ
อ๋อฮะฮะอ๋อ ตรงนั้น
ใช่
เราเห็นแล้วเรา ดูแล้วชอบ
ใช่ชอบ
เลยมาทางนี้เลยแล้วถ้ามาทางนี้ก็คือเข้าทางบวชเลย
ใช่ ใช่
นะพระอาจารย์คิดมาว่าไอ้ตอนแรกที่พระอาจารย์จะบวชเนี่ย กะบวชสัก6 เดือนหรือพรรษาหนึ่ง
ก็คือตอนนั้นตาท่านเสียพอดี
หรืออะไรแบบนี้ฮะ
อายุอาจารย์ก็อยู่12 ปีพอดี
อ่าฮะ
บวชให้ตาพอดีที่แรกว่าจะบวชแค่หน้าไฟเฉย
อ๋อ อ่า
ที่ว่าจะสึกแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยไปมาที่นี้ แม่ก็บอกว่าโอ้อยู่ไปก่อนจากอาทิตย์2 อาทิตย์ค่อยสึกก็ได้ว่างั้น
ครับครับ
ก็เลยอยู่มาก็เลยบอกโอ้อยู่มันอันนั้น
โอ้
แล้วก็เลยไม่ยังไม่ขอสึกดีกว่าก็เลยอยู่ต่อมา
อยู่ต่อมา
ใช่
แล้วตอนนี้ในใจมีความคิดเรื่อง อยากจะสึกไหม
ยัง
ยัง นะในใจก็ไม่คิด
ไม่คิด
นะก็ยังมีความสนใจทางพระศาสนาอยู่
ใช่
นะเห็นว่าพระอาจารย์นอกจากการนะศึกษาเรื่องการสักยันต์การเรียนคาถาอะไรต่างๆพระอาจารย์ยังศึกษาบาลีด้วย
ศึกษาบาลี
พระอาจารย์เรียนจนจบมหา
จบมหาประโยค3
ประโยค3
ใช่
โอ้นะฮะพระอาจารย์ก็สนใจ
สนใจ
นั้นการเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนอกจากจะนะสนใจทางด้าน นะทางด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับยังสนใจเรื่องการเรียนด้วย
ใช่
โอ้นะฮะนะการเรียนตรงนี้มันได้อะไรกับพระอาจารย์บ้างอ่ะ
มันได้ความรู้ของพระพุทธเจ้านะ
อ๋อ อ่าฮะ
ว่ามันเป็นมาไงผงประวัติพระพุทธเจ้าเป็นมายังไงมีที่มาที่ไปยังไง
ครับ อือฮึ อืมฮะฮะนะปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาหาพระอาจารย์เยอะมาก
ก็เยอะเยอะ
นะชาวต่างประเทศก็มี
มีอยู่
นะในปัจจุบันเขานิยมเรื่องการสักยันต์กันเยอะแล้วก็ นะมีวัยรุ่นพระอาจารย์กำหนดไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเห็นเด็กๆมาเนี่ยเราแนะนำไหมว่าเอ้ยอย่าเพิ่งสักเลยยังเด็กอยู่
มีอยู่ให้อายุ20ขึ้นไปก่อน
อ๋อนะพระอาจารย์จะแนะนำ
ใช่
นะเพราะว่าถ้าเกิดอายุยังน้อยเนี่ยบางทีการตัดสินใจนะไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่ไม่ได้ปรึกษาอะไรเดี๋ยวก็จะมีปัญหาใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่มีปัญหาที่หลัง
มีปัญหาที่หลัง
ใช่
นั้นพระอาจารย์ต้องนะบอกถ้าอายุน้อยพระอาจารย์ยังไม่ทำให้
บอก ยัง
อ่าฮะก็ต้องเป็นคนที่อายุเกิน20ขึ้นไป
20ขึ้นไปใช่
โอ้นะฮะมาหาพระอาจารย์ตอนนี้เนี่ยนะพระอาจารย์มีทั้งวัตถุมงคลนะมีทั้งพิธีกรรมต่างๆที่ทำให้กับลูกศิษย์ลูกหาเพราะว่าคนเรามันมีความทุกข์ครับพระอาจารย์
ใช่
นะปัจจุบันมีความทุกข์เยอะแล้วเขาก็มีความชอบแต่ละบุคคลบางคนชอบนะชอบเรื่องการสักยันต์ชอบเรื่องการเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ สักยันต์ ใช่
นะส่วนเข้ามาเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งเข้ามาหาพระอาจารย์เรื่องการนะการสักถ้าเป็นนะ เป็นคนที่เขาอยากจะสักน้อยๆไม่ต้องเยอะพระอาจารย์นะตรงไหนที่มีคนมาขอสักนะฮะมากจุดไหนฮะ
จุดนี้เลย
จุดข้อมือ
จุดข้อมือเลย
ข้อมือนะฮะ
ใช่เพราะมันเป็นบ่อนศูนย์รับทรัพย์เลยแหละ
ข้อมือนะฮะ
ใช่
อ๋อส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นข้อมือ
เป็นข้อมือ
นะพระอาจารย์ หมึกสักเนี่ยจะเป็นหมึกแดงหรือหมึกแดงทำไมต้องเป็นหมึกแดงฮะ
หมึกเป็นหมึกแดง หมึกแดงมันเกี่ยวกับสีแดงแรงฤทธิ์
อ๋อสีแดงแรงฤทธิ์
อ่า
นะฮะถ้าจำนวนที่นะพื้นที่นะไม่เยอะจะเอาแบบเล็กๆนะเล็กๆก็คือที่ข้อมือเป็นยันอะไรครับอาจารย์
ใช่ เอาเล็กๆมี ใช่ ข้อมือ เป็นยันถุงเงินถุงทอง
ยันถุงเงินถุงทอง
แล้วก็พวกดูดซับ
อ๋อมีรูปไหมหรือว่ามีอักขระยันอย่างเดียวพระอาจารย์
นี่ เป็นรูปก็มีอักขระก็มี
เหรอฮะอ๋อฮะเป็นรูปถุงเงินถุงทองเหรอฮะ
ใช่ ใช่
อ๋อฮะ
เป็นพวกน้ำเต้าดูดซับก็มี
น้ำเต้าดูดซับก็มีส่วนใหญ่เขาก็จะมาสักกันที่ข้อมือ
ใช่ ข้อมือ
นะฮะส่วนถ้าเกิดด้านหลังล่ะพระอาจารย์
ด้านหลังก็เป็นพวกยันครูเป็นสายของหลวงพ่อทองวราโยธา
ของหลวงพ่อทอง
ใช่
วัดราชโยธา
ใช่
จะสักด้านหลัง
สักด้านหลัง
สักด้านหลังนะการสักเนี่ยใช้เวลา นานไหมพระอาจารย์
ไม่นานมันแล้วแต่ลูก
ไม่นาน แล้วแต่รูป
ถ้าเป็นเสียก็ครึ่งชั่วโมง
ครับครับ